สวัสดีนะคะ นี่จะให้ดูหมอนยางพาราปั่นนะคะ หมอนยางพาราปั่น100%ขนาด40×60 เซนนะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะ ข้างในจะเป็นตัวยางพาราแบบนี้ค่ะ เราจะหุ้มผ้า2ชั้นนะคะ หุ้มผ้า2ชั้นเลย จะเป็นแบบนี้ หุ้มผ้า2ชั้นนะคะ แล้วตัวชั้นนอกจะเป็นแบบ จะเป็นผ้าหนานุ่มนะคะกันไรฝุ่นนะคะ สามารถเอาไปซักเครื่องได้นะคะ ไปปั่นเครื่องได้เลย ถ้ากรณีที่มันเปื้อนพี่เอาลงไปปั่นเครื่องได้เลยค่ะตัวยางพาราจะอยู่ที่ 1.8 กิโลนะคะ 1.8 ก็คือ1โลกับอีก8ขีดนะคะ มันขยับได้นะคะ พี่จะให้มันสูงหรือจะให้มันแบนๆก็ได้พี่ตบๆลงนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน ถุงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็นอน หนุนได้นะคะเห็นไหมไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ ตอนนี้สินค้าเราผลิตแล้วนะคะ พี่พร้อมส่งนะ ข้างใน เดี๋ยวจะให้ดูข้างในตัวยาง ข้างในจะเป็นแบบไหน ข้างในจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ยางจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวยางข้างในที่เรายัดใส่ไปในถุงหมอนนะคะ ยางจะเป็นแบบนี้นะ ยางทั้งนั้นเลยนะคะ ยางล้วนๆไม่มีอะไรผสมนะคะ ยางล้วนๆเลย ไม่มีเศษฟองน้ำหรือเศษโฟมผสมนะคะ เป็นยางพาราล้วนๆเลยนะคะ แบบนี้เลย 1.8 กิโลค่ะ น้ำหนัก1โลกับอีก8ขีดนะคะ เราชั่งก่อนที่จะยัดนะ น้ำหนักจะเท่ากันทุกใบนะคะพี่ ขนาดก็อย่างที่บอกเนาะ40×60 เซน ถ้าอยากให้มันสูงพี่ก็ตบมันเข้านะคะ ตบตบตบเวลาเรานอนมันก็จะสูงขึ้น แต่ถ้าพี่อยากให้มันแบนๆพี่ก็ตบให้มันกระจายนะคะ มันก็จะแบนแล้วเห็นไหม คือข้างในเป็นยางพาราพี่ยางพาราล้วนๆเลยอะค่ะเขาเรียกว่าเป็นยางพาราปั่นเนาะก็คือเอายางพารามาปั่นให้มันเป็นชิ้นเล็ก ๆนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมานะคะ ราคาจะอยู่ที่250 บาทนะคะ250 บาทราคารวมส่งนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจทักมานะคะ 0971746410 0971746410 จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID ได้นะคะ พี่ทักมาได้เลย ขอบคุณค่ะ